ต้มไข่เจียวไข่ดาว ให้พลังงานแตกต่างกันอย่างไร ไข่1ใบเท่ากับ 70 กิโลแคลอรี่ดาว โดยใส่น้ำมัน 2 ช้อนชา ก็จะได้ประมาณอีก 100 กิโลแคลอรี่ ปริมาณทั้งหมด 170 กิโลแคลอรี่ ถ้าคุณใช้น้ำมันแค่ 2 ช้อนชา แต่ถ้าเกิดคุณใส่น้ำมันที่ 5 ช้อนชา ก็จะเท่ากับ 250 กิโลแคลอรี่ เพราะไข่ 1 ใบเท่ากับ 70 กิโลแคลอรี่ บวก 250 จากน้ำมัน 5 ช้อนชา ก็จะเท่ากับ 320 กิโลแคลอรี่ ไข่เจียวไข่ 1 ใบเท่ากับ 70 กิโลแคลอรี่ ถ้าใส่น้ำมัน 4 ช้อนโต๊ะ ก็จะเท่ากับ 12 ช้อนชา จะเท่ากับ 600 กิโลแคลอรี่ และถ้าเกิดทำไข่เจียวก็บวกค่าไข่ไปด้วยอีก 70 ก็เท่ากับ 670 กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกทานไข่แบบ 70 กิโลแคลอรี่ คุณก็กินไข่ต้ม แต่ถ้าเกิดคุณอยากทานไข่เจียว คุณก็อาจจะเจอกิโลแคลอรี่ไปทั้งหมด 670 กิโลแคลอรี่นั่นเองค่ะ